Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words.
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Hi Saki นะคะ รู้ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะ เรามาเที่ยวสงขลากันนะคะ เป็นวันที่ 14 และ 15 มีนาคม เพราะว่าที่นี่มีงานวันเสน่ห์สงขลาค่ะ ก็เลยมาที่นี่กัน และตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวงานค่ะทุกคน และจะไปดูนะคะว่ามันอลังการล้านแปดแค่ไหน เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายอาหารอาจจะถ่ายนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าต้องการจะเดินดูของด้วยซื้อของกินอย่างเงี้ยเอามากินที่โรงแรมนะ ที่ก็อาจจะแบบรกๆหน่อยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะคะ เนี่ยคนมากนั้น คนเยอะมาก ใครอายุเฮ้ยมึงคนกูจักมาดามเพเออร้านอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเนี่ยทุกคนเราเจอร้านมาดามแพซีฟู้ดค่ะ อืม
แล้วเศร้าเหือว่าฉันต้องเจอผู้หญิงอย่างเธอ เธอรอเดินหน้าสลายเยอะไปความก็ให้เธอเต็มที่ ใจที่คิดว่าดี ก็ไม่ดี เราได้ช่วย สนุกสนานเยอะๆกับพวกเรานะครับวงสปีดจากจังหวัดตรัง ด้านหน้าเวทียังไม่มี แดนเซอร์ให้พวกเราเลย อยู่กันยาวๆนะครับสนุกสนานกับพวกเรากับวงแซมมารีนนะครับคิวต่อไปก็จะอยู่กันเลยฮะ คืนนี้ก็ไม่ได้มาแต่พวกเรานะครับ มีคนดังจากจังหวัดตรังมาด้วยนะครับ คนดังก้องตรังนะครับ เราไม่บอกว่าใครนะ โชมา โชมาโชงามโชมาโชงาม เป็นคนธรรมดามองคนบนฟ้าอยู่แสนไกลก็รู้ดีในวันนี้ว่าเธอนั้นคงแทนใครไม่ได้แต่ก็เธอมาว่าและฉันต้องใจไป และเธอก็ไม่ต้องกลัวฉันไม่ได้ตัวแต่ฉันใจครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอถึงงดงามทุกครั้งที่ได้มองแสงสว่างมันจดจำถ้าเธอนั้นยังไม่บอกมาเพื่อถึงว่าจะเพิ่งหมดการนางฟ้าคงได้ลงมาดังเทพธิดามารักฉันเดินชอบมารักฉันแก่ตะลึงที่เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งเราถึงใจแต่เพียงครั้งนี้ก็ทำให้ลงรักใครผูกพันหัวใจที่ไม่ร้าวรานเป็นของลือเรื่องหัวเมืองกันนานมาชื่อว่าวิไลงามบางบนเทพธิดาเห็นเพียงครั้งเดียวก็ทราบถึงวิทยาเราเพิ่งคอยท่า ถึงอาชีพชาวบ้าน
ลงทะเลฟังเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 15 นั่นเอง ตอนนี้เราก็ยังคงประดับตัวอยู่ที่โรงแรมนะคะ แต่ก็กำลังเคลียร์ทุกอย่างเตรียมออกแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทัวร์ห้องเป็นการปิดจบละกัน เพราะว่าเมื่อคืนคือแบบ เพลียมาก แล้วก็กลับถึงห้องก็คือนอนเลย นั่นแหละ อย่างที่บอกป่ะ เดี๋ยวเรามาทัวร์ห้องกันดีกว่า เพื่อให้คลิปมันไม่ได้สั้นเกิน มาดูอยากดูอะไรบอกมา นี่ไงเพื่อนของเรา อันนี้มีเตียงนะคะ อันนี้เป็นเตียงคู่นะคะทุกคน เพราะว่าเป็นห้องสุดท้ายแล้วที่เราโทรมาจอง อันนี้ก็เป็นประตู มีทีวีด้วย ฮะ อยู่ห้องล่างนั่นเลย เดี๋ยวพามาทัวร์ห้องน้ำกัน อ้าว นี่ทุกคนห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ไง มีอ่างล้างหน้าด้วย แล้วก็มีส้วม แล้วก็มีตู้อาบน้ำ มีฟักบัว มีฟักบนฟักล่าง เครื่องทำน้ำอุ่น ครบจบที่ห้องเดียวค่ะ และสิ่งที่เป็น signature ก็คือ มีกระจกสำหรับถ่ายคลิปค่ะเธอ แล้วก็มีกระจกกลม แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีปลั๊กด้วย <laughs> เพิ่งมาหนีบผมในห้องน้ำนั่นเอง โอเค ต่อไปเรามาดูวิวกันนะคะ วิวที่นี่คือสวยมากแต่เรามาผิดห้องแทนที่จะเป็นวิวชั้น 6 ที่จะเห็นหอนาฬิกา แต่วิวที่นี่คือ วิวหลักพันล้านทุกคนดู วิวที่นี่เห็นวัดเห็นเมืองนะคะ โอ้ my god นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วิวที่นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะตรงนี้ นี่เห็นแบบ ตึกเตยอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบห้องเช่าอื่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะ อยากดูอะไรอีกบ้าง <laughs> มันก็ประมาณนี้แหละนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะจะต้องไหมล่ะ แต่ก็ ถูกใจที่นี่มาก เพราะว่ามาไม่รู้กี่รอบละ ที่นี่สวยมาก ไฟที่นี่คือถ่ายคลิป ถ่ายคอนเทนต์ทุกอย่างคือดีมาก ขาวสวยเพียบพร้อมที่สุด โคตรเวอร์เลยค่ะ นี่ คิดว่าโอกาสหน้าถ้ามาก็คงจะต้องพักที่เดิมนั่นแหละ เพราะว่าถูกใจที่นี่มาก แต่ก็ใจหนึ่งก็อยากได้ชั้น 6 อยากได้ฝั่งนู่น เพราะว่าติดหอนาฬิกา แล้วก็ที่นี่มีข้อดีก็คือ ติดเซเว่นทุกคน ติดตลาด แล้วก็ ติดร้านไก่จอที่รักด้วย นั่นแหละสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่ก็คือ ครบจบมากจริงๆแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ใต้โรงแรมด้วยนะคะ โคตรเท่นี่เห็นไหมแบบ เราเอาเนี้ยเป็นที่ที่เราแบบว่าใช้นั่งแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออ มีทีวีมีอะไรอย่างเงี้ย ครบ โอเคค่ะทุกคนงั้นทริปเที่ยวสงขลางานเสน่ห์ก็1 คืน 2 วันก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนอีกก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
盼望你没有为我又再度在暗中苦恼，我实在不想看到你的心充满寂寥。盼望你别再让我像背负太多的焦虑和焦躁。我的心如同燃烧的烈火，你真的不必为此心焦。上有老，下有小，日子充满琐碎与喧闹。